สวัสดีค่ะทุกคน คดีในวันนี้เกิดขึ้นในปี 2014 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา คดีวันนี้เกิดกับอีลิน คอวิน อีลิน เธอเกิดในวันที่ 15 กรกฎาคม ปี 1994 เธอเกิดและเติบโตที่เทนเนสซี เธอมีพี่น้องทั้งหมด 7 คน ซึ่งถือเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ อีลินเป็นลูกบุญธรรมคนที่ 6 ของพ่อวิลเลียมและแม่ลอริน เธอถูกรับมาเลี้ยงตั้งแต่เธออายุได้เพียง 1 เดือน เธอเป็นคนที่สดใส ร่าเริง และเธอขี้อาย เธอเป็นคนที่รักสัตว์ทุกชนิดอย่างมาก เธอมีพรสวรรค์ในการเลี้ยงสัตว์ และเธอเข้ากับสัตว์ทุกชนิดได้เป็นอย่างดี เมื่ออีลินเธออายุได้เพียง 11 ขวบ ซึ่งตอนนั้นเธอเรียนอยู่ชั้นป.6 เธอได้รู้จักกับเพื่อนคนหนึ่งคือโจนาธานคอวิน ทั้งคู่ได้รู้จักและเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนนั้น ทั้งคู่ติดต่อกันเรื่อยมาในฐานะเพื่อน จนกระทั่งเวลาผ่านไปเมื่ออีลินเธออายุได้ 15 ปี และโจนาธานเขาอายุ 16 ปี ทั้งคู่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ จากเพื่อนกลายมาเป็นแฟนกัน 1 ปีหลังจากนั้น เมื่ออีลินเธออายุได้ 16 ปี โจนาธานได้ขอเข้าไปพบพ่อแม่ของเธอ ซึ่งเขาต้องการพบพ่อแม่ของอีลินเพื่อขอคบหากับอีลินอย่างเปิดเผย โจนาธานนั้นเขาเป็นเด็กหนุ่มที่นิสัยดี เขาใจเย็น และเขาเข้ากันได้กับคนในครอบครัวของอีลินทุกคน โจนาธานเขาจะมาทำกิจกรรมต่างๆ กับครอบครัวของอีลินเป็นประจำ พ่อแม่พี่น้องของอีลินทุกคน พวกเขาจึงรักโจนาธานเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัว ในช่วงเวลานั้น โจนาธานได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกา แต่ทั้งคู่ก็ยังคบหาเป็นแฟนกันเรื่อยมา จนกระทั่งในวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2012 อีลินและโจนาธาน พวกเขาทั้งคู่ได้ตัดสินใจแต่งงานเพื่อสร้างครอบครัวด้วยกัน ในเดือนกันยายน ปี 2013 หลังแต่งงานอีลินและโจนาธาน พวกเขาทั้งคู่ได้ย้ายไปใช้ชีวิตร่วมกัน ทั้งคู่ได้ย้ายไปแคลิฟอร์เนีย เพื่อพักอาศัยที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้มันอยู่ใกล้กับค่ายทหารของโจนาธาน และที่นี่อีลินได้รู้จักกับครอบครัวเพื่อนทหารด้วยกัน เธอชื่อนิโคล เธอเป็นภรรยาของนายทหารเรือคนหนึ่ง เขาชื่อคริสโตเฟอร์ลี ซึ่งคริสโตเฟอร์นั้นเขาก็เป็นเพื่อนกับโจนาธานด้วย ครอบครัวของนิโคลและคริสโตเฟอร์นั้น พวกเขามีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน เธอมีอายุ6 ขวบ ในช่วงวันหยุด พวกเขาทั้งสองครอบครัวจะมารวมตัวกันเพื่อพบปะพูดคุยสังสรรค์กันเป็นประจำ จนกระทั่งเวลาผ่านไป จนถึงเดือนมกราคม ปี 2014 อีลิน เธอได้ตั้งครรภ์อ่อนๆ อีลินเธอดีใจมากกับเรื่องนี้ เธอบอกข่าวดีนี้กับทุกคนในครอบครัว โจนาธาน พ่อแม่ญาติพี่น้องของเธอ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา อีลินแท้งลูก ทำให้เธอต้องสูญเสียลูกไป ซึ่งการสูญเสียลูกครั้งนี้ทำให้อีลินเสียใจมาก จนเธอเข้าสู่ภาวะซึมเศร้า ภายหลังสูญเสียลูกไป อีลินและโจนาธาน พวกเขาทั้งคู่เริ่มทะเลาะกัน แต่มันเป็นการทะเลาะด้วยเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป อีลินเธอเริ่มตั้งครรภ์อีกครั้ง อีลินรีบบอกโจนาธาน และเธอได้รีบโทรแจ้งแม่ของเธอ ทำให้แม่ของอีลินดีใจมาก แม่ของอีลินวางแผนที่จะมาเที่ยวและมาเยี่ยมเยียนอีลินและโจนาธานที่แคลิฟอร์เนีย ทั้งสองแม่ลูกได้วางแผนไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติด้วยกัน อีลินนั้นเธอรู้สึกตื่นเต้นดีใจมากๆที่แม่ของเธอจะมาหาและเที่ยวพักผ่อนกับเธอ อีลินจึงวางแผนไปดูสถานที่ท่องเที่ยวภายในอุทยานแห่งชาติแห่งนี้ก่อน เพราะเมื่อแม่ของเธอมาถึง เธอจะได้พาแม่ไปเที่ยวได้อย่างทั่วถึง อีลินจึงบอกกับโจนาธานว่าพรุ่งนี้เธอจะไปสำรวจที่อุทยานแห่งชาติก่อนที่แม่ของเธอจะมา และอีลินยังได้โทรไปบอกแม่ของเธอด้วยว่าเธอจะไปดูสถานที่ท่องเที่ยวให้ก่อน ซึ่งแม่ของอีลินได้บอกว่าไม่ต้องไปดู ให้รอไปเที่ยวพร้อมกันได้เลย แต่อีลินเธอยืนยันว่าเธอจะไป ดังนั้นแม่ของเธอจึงบอกให้เธอระวังตัวด้วย และกำชับให้เธอขับรถดีๆ ในวันที่ 28 มิถุนายน ปี 2014 อีลินได้ขับรถออกจากบ้านมุ่งหน้าตรงไปที่อุทยาน แต่อีลินเธอไม่เคยติดต่อกลับมาหาโจนาธานและแม่ของเธออีกเลย จนกระทั่งถึงวันที่ 29 มิถุนายน เช้าของอีกวัน อีลินยังไม่กลับบ้าน โจนาธานรู้สึกถึงความผิดปกติ และเขาเป็นห่วงอีลินมากๆ โจนาธานพยายามโทรหาอีลินหลายครั้ง แต่เธอไม่รับโทรศัพท์ เขาจึงรีบโทรหาแม่ของอีลิน บอกเธอว่าอีลินยังไม่กลับบ้าน และเขาติดต่อเธอไม่ได้เลย ซึ่งแม่ของอีลินก็บอกโจนาธานว่าเธอก็พยายามติดต่ออีลินเหมือนกัน แต่เธอติดต่ออีลินไม่ได้เลย โจนาธานจึงไปสอบถามเพื่อนบ้านนิโคล แต่ไม่มีใครพบเห็นอีลินเหมือนกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ โจนาธานจึงตัดสินใจโทรแจ้งคนหาย เจ้าหน้าที่จึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ คือที่อุทยานแห่งชาติ เจ้าหน้าที่พบรถของอีริน มันจอดทิ้งไว้ตรงทางเข้าอุทยาน และเมื่อตรวจสอบบริเวณโดยรอบ เจ้าหน้าที่พบรอยเท้าของอีลิน เธอเดินลงมาจากรถของเธอ เพื่อไปขึ้นรถอีกคันหนึ่ง และรอยล้อรถที่อีลินเดินขึ้นไป มันขับมุ่งหน้าตรงเข้าอุทยานแห่งชาติไป เจ้าหน้าที่เริ่มทำงานอย่างหนัก ประชาชนและผู้สื่อข่าวต่างให้ความสนใจกับคดีนี้ แต่เมื่อยิ่งสอบสวนลึกลงไปเท่าไหร่ พวกเจ้าหน้าที่ก็พบข้อมูลรักลับๆของอีลิน ภรรยาของนายทหารเรือหนุ่มอนาคตไกล จากการสอบสวนในเชิงลึก เจ้าหน้าที่พบว่า ภายหลังจากที่อีลินสูญเสียลูกคนแรกไป และเธออยู่ในภาวะซึมเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก สามีโจนาธานและพ่อแม่ญาติพี่น้องของอีริน คอยปลอบใจเธอให้เธอคลายความเศร้า เพราะเธออายุยังน้อย และเธอยังสาวอยู่ เธอสามารถมีลูกได้อีกแน่นอน แต่ทุกคนที่คอยปลอบใจเธอ ไม่มีใครช่วยให้เธอคลายความเศร้าได้เลย แต่มีอยู่คนหนึ่ง เมื่อเขาปลอบใจและให้กำลังใจอีริน มันแปลกที่เธอรู้สึกดีกับผู้ชายคนนี้คนเดียว และผู้ชายคนนี้คือคริสโตเฟอร์ลี เขาเป็นเพื่อนของโจนาธาน และเขายังเป็นสามีของเพื่อนสนิทเธอคือนิโคลนั่นเอง คริสโตเฟอร์ได้ปลอบอีลินว่าเขาก็เป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกัน เพราะเขากำลังจะปลดประจำการจากการเป็นทหาร และเขาจะต้องกลับบ้านที่阿拉สก้า และเมื่อทั้งคู่พูดคุยปลอบใจกันไปมา ความสนิทของทั้งคู่จึงมีมากขึ้น มากขึ้น มันมากจนกระทั่งถึงวันหนึ่ง นิโคลและคริสโตเฟอร์คู่สามีภรรยา ได้วางแผนไปดูหนังกันที่บ้านของอีรินและโจนาธาน เมื่อไปถึงทั้งสี่คนนั่งดูหนังด้วยกัน แต่สักพักอีรินเธอขอแยกตัวไปอีกห้องหนึ่ง แล้วสักครู่ต่อมาคริสโตเฟอร์ได้ขอตัว และเขาเดินตามอีรินเข้าไปในห้องนั้น จากนั้นอีรินและคริสโตเฟอร์ทั้งคู่ได้เริ่มนัวเนียและกอดจูบกัน โดยที่พวกเขาทั้งคู่ไม่ได้สนใจเลยว่านิโคลและโจนาธานจะมาเห็น และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเป็นชู้ของอีลินและคริสโตเฟอร์ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็นัดกันมาเล่นชู้ด้วยกันตลอด และทั้งคู่ต่างให้ความหวังกันและกันว่าจะอย่าขาดจากคู่ของตัวเอง แต่พฤติกรรมแปลกๆของคริสโตเฟอร์ไม่อาจรอดพ้นสายตาของนิโคลผู้เป็นภรรยา นิโคลรู้สึกสังหรณ์ใจบางอย่าง เธอจึงได้แอบดูโทรศัพท์ของคริสโตเฟอร์สามีของเธอ และนั่นทำให้นิโคลรู้ความจริงว่าคริสโตเฟอร์สามีของเธอ และอีลินเพื่อนสนิทของเธอนั้น ทั้งคู่กำลังเล่นชู้กัน เรื่องนี้ทำให้นิโคลทะเลาะกับคริสโตเฟอร์อย่างรุนแรง เธอโมโหมาก เธอจึงเดินไปที่ห้องของโจนาธานและอีลิน นิโคลได้เคาะประตูเรียกโจนาธานสามีของอีลินออกมา เมื่อโจนาธานเดินออกมา นิโคลได้บอกโจนาธานว่าอีลินเป็นชู้กับคริสโตเฟอร์สามีของเธอ จากนั้นทั้งสี่คนได้เกิดการทะเลาะกันอย่างรุนแรง การทะเลาะกันของพวกเขาทั้งสี่คนเสียงดังมาก มันดังมากจนทำให้เพื่อนในค่ายทหารทั้งหมดรู้เรื่องนี้ เรื่องที่อีลินและคริสโตเฟอร์เล่นชู้กัน เรื่องนี้จึงไม่ใช่ความลับในค่ายทหารแห่งนี้ เรื่องเริ่มบานปลายผู้คนในค่ายทหารออกมาจ้องมองพวกเขาและซุบซิบนินทา อีลินต้องการจบเรื่องนี้ เธอจึงบอกทุกคนว่าเธอเป็นคนผิดเอง และอีลินได้ขอจบเรื่องทั้งหมดนี้เอง และก่อนที่อีลินจะเดินออกไป นิโคลได้ชี้หน้าอีลินและพูดกับเธอว่า ถ้าเธอยังไม่หยุดยุ่งกับสามีของฉัน ฉันจะฆ่าเธอ ด้วยความที่โจนาธานเขาเป็นสามีที่ดีมาก เขาได้ให้อภัยอีลินภรรยาของเขา และโจนาธานเขายังใส่ใจดูแลอีลินมากขึ้นกว่าเดิม แต่เมื่อเวลาผ่านไปแค่1 เดือนเท่านั้น อีลินและคริสโตเฟอร์ก็ได้นัดหมายกันออกไปเล่นชู้อีกครั้ง โดยคริสโตเฟอร์ได้บอกอีลินว่า เขาใกล้จะปลดประจำการแล้ว เขาและภรรยาของเขาทั้งคู่จะต้องเดินทางกลับไป阿拉สก้า นั่นทำให้คริสโตเฟอร์อยากใช้เวลาที่เหลืออยู่ร่วมกันกับอีลิน ก่อนที่เขาจะกลับบ้านไป阿拉สก้า เมื่ออีลินรู้ดังนั้น เธอจึงได้โกหกคริสโตเฟอร์ไปว่า เธอท้องลูกของคริสโตเฟอร์ แต่อีลินเธอไม่ได้บอกเรื่องนี้กับคริสโตเฟอร์คนเดียว อีลินบอกกับโจนาธานว่า เธอท้องลูกของโจนาธาน ซึ่งเมื่อโจนาธานได้ยิน เขาดีใจมากที่รู้ว่าภรรยาของเขา เธอตั้งท้องลูกอีกครั้ง ย้อนกลับไปในวันที่ 28 มิถุนายน อีลินเธอไปที่อุทยานแห่งชาติ ซึ่งคริสโตเฟอร์เขาก็ไปที่นั่นเหมือนกัน ทั้งคู่ได้แอบนัดเพื่อไปพบเจอกัน โดยเขานัดพบอีลินที่อุทยานแห่งชาติ เขาบอกอีลินว่าเขามีอะไรบางอย่างจะบอกเธอ เมื่ออีลินได้ยินดังนั้น เธอคิดว่าคริสโตเฟอร์อาจจะเลิกกับนิโคลเพื่อมาแต่งงานกับเธอ อีลินจึงโกหกโจนาธาน เพื่อแอบออกไปหาคริสโตเฟอร์ นี่คือข้อมูลที่เจ้าหน้าที่สอบสวนได้มา เพราะฉะนั้นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้คือคริสโตเฟอร์ลี เพราะโจนาธานในวันที่เกิดเหตุ เขาอยู่ที่ทำงาน และเขามีหลักฐานที่แน่นอนในการยืนยันตัวตน เจ้าหน้าที่เชิญคริสโตเฟอร์มาสอบปากคำ คริสนั้นเขาปฏิเสธว่าเขารู้จักอีริน เพราะเธอเป็นภรรยาของโจนาธานเพื่อนของเขาเท่านั้น โดยที่คริสโตเฟอร์นั้นเขาไม่ได้รู้เลยว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนได้ข้อมูลทั้งหมดมาเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ได้สอบถามเข้าประเด็น เรื่องที่เขาเป็นชู้กับอีริน คริสยอมรับว่าเขาเป็นชู้กับอีรินจริง แต่เขาไม่รู้ว่าอีรินหายไปไหน เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับการหายตัวไปของอีริน ข่าวการหายตัวไปของภรรยานายทหารเรือ ได้แพร่กระจายออกไป ผู้คนและสำนักข่าวต่างๆ ต่างให้ความสนใจขุดคุ้ยเรื่องนี้ ทุกคนและทุกหน่วยงานได้ร่วมมือกันค้นหาอีลิน แต่พวกเขาไม่พบเธอแต่อย่างใด จนเวลาได้ผ่านไป2 เดือน มีหญิงสาวรายหนึ่ง เธอเป็นเพื่อนกับนิโคลและคริสโตเฟอร์ เธอได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าก่อนหน้านั้น1 สัปดาห์ ก่อนที่อีรินจะหายตัวไป คริสโตเฟอร์ได้มาขอยืมของบางอย่างจากเธอ และเขายังได้เข้าไปสำรวจเหมืองร้างในเขตอุทยานแห่งชาติ ซึ่งเหมืองแห่งนี้อยู่ไม่ห่างจากจุดที่พบรถของอีริน เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งดังนั้น พวกเขารีบนำกำลังไปสำรวจเหมืองร้างแห่งนั้นทันที และเมื่อเจ้าหน้าที่ลงไปสำรวจ พวกเขาพบร่างของอีริน ร่างของเธออยู่ใต้เหมืองนั้น ซึ่งมันอยู่ลึกถึง 140 ฟุต และจากการชันสูตร อีลินเธอถูกรัดคอ แต่เจ้าหน้าที่ตรวจไม่พบการตั้งครรภ์ของเธอ และเจ้าหน้าที่ยังพบถังโฟมและขวดน้ำ ซึ่งจากการตรวจสอบ DNA ที่ปากขวดน้ำ เจ้าหน้าที่พบ DNA ตรงกับอีรินและคริสโตเฟอร์ คริสโตเฟอร์ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมอีริน แต่เขาได้หนีกลับ阿拉สก้าไปแล้ว เจ้าหน้าที่ต้องตามไปจับตัวเขาที่阿拉สก้ากลับมาดำเนินคดีที่แคลิฟอร์เนีย และเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบคอมพิวเตอร์ของคริส เจ้าหน้าที่พบว่าคริสได้เข้าไปค้นหาวิธีการอำพรางศพ การพิจารณาคดีได้เริ่มขึ้นในวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 2014 คริสโตเฟอร์ให้การยอมรับในการฆาตกรรมอีริน คริสได้ให้การว่า เขากำลังจะปลดประจำการและย้ายกลับไปที่阿拉สกา เพราะฉะนั้นเขาจึงบอกเลิกกับอีริน เขาให้เหตุผลเธอไปว่าเขาอยากจะอยู่ดูแลครอบครัวของเขา คือนิโคลและลูกสาวของเขา เขาอยากให้พวกเราทั้งคู่จบความสัมพันธ์กันเพียงแค่นี้ เพราะเขาไม่อยากทำผิดอีกต่อไป ซึ่งการบอกเลิกนั้นทำให้อีลินโมโหมาก เธอบอกคริสโตเฟอร์ว่าแล้วลูกในท้องที่เกิดจากคริสโตเฟอร์จะให้เธอทำอย่างไร เธอไม่ยอมให้คริสโตเฟอร์เลิกกับเธอแบบนี้ เธอรักคริสมาก และรักลูกสาวของเขามากเช่นกัน เธอจะไม่ยอมเลิกกับคริสแน่นอน การบอกเลิกกันครั้งนั้นทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างรุนแรง ในเมื่ออีรินไม่ยอมเลิกกับเขา ทางเดียวที่จะทำให้เธอเลิกมายุ่งกับเขาได้คือ อีริน เธอต้องตาย เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาจึงหาวิธีการฆาตกรรมอีริน และแผนของเขาคือ เขาได้โทรนัดอีริน โดยบอกเธอว่าเขามีเรื่องสำคัญจะบอกเธอ โดยเขาได้นัดเธอไปเจอที่อุทยานแห่งชาติ จากนั้นเขาได้รัดคอเธอ จนแน่ใจแล้วว่าเธอเสียชีวิตแน่นอน หลังจากนั้นเขาได้ลากร่างของเธอไปโยนทิ้งลงก้นเหมือง และเขายังได้พยายามเผาร่างของเธอ แต่ไฟมันไม่ติด เขาจึงมีหลักฐานต่างๆทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุมากมาย และคริสโตเฟอร์เขายังให้การกล่าวอ้างอีกว่าอีริน เธอเคยทำร้ายลูกสาววัย6 ขวบของเขา ซึ่งนั่นทำให้เขาโกรธเธอมาก คดีนี้คริสโตเฟอร์ลีถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โดยเขาไม่มีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บน แล้วพบกันใหม่ในคดีถัดไปนะทุกคน มันไม่สำคัญหรอกว่าตอนรวยน่ะ คุณจะอยู่กับใคร แต่มันสำคัญที่ว่า แล้วตอนไหนล่ะ ที่คุณจะรวย <laughs>